มาค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่ปุ้ยจะพาไปดูอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่เราได้ทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวลูกค้ากำลังจะเข้ามาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วค่ะมาเลย หลังนี้นะคะก็เป็นพูลวิลล่าที่อยู่กมลาจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ ซึ่งมีขนาดพี่ปุ้ยว่าไซส์กำลังดีเลยนะคะ ซึ่งในตัวบ้านเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำรวมถึงจะมีสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ด้านนอกเนี่ยทุกคนเข้ามาก็จะเห็นว่าพี่ปุ้ยเนี่ยได้เรียงนะคะ เตียงอาบแดดแล้วก็เซตสำหรับแบบปิ้งย่างบาร์บีคิวอยู่ข้างหน้าทีนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะทุกคน เย้ ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ พอทุกคนเข้ามาถึงเนี่ยก็จะเจอในส่วนของห้องนั่งเล่นด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งเราก็มีโซฟา มี armchair ตัวนี้นะคะแล้วก็มีทีวีขนาดใหญ่มาก ซึ่งน่าจะ เจ็ดสิบห้า นิ้วหรือ หกสิบห้า นิ้วเนี่ยค่ะพี่ปุ้ยจำไม่ได้นะ ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ ลูกค้าเวลาเข้ามาพักเนี่ยก็สามารถที่จะ enjoy นะคะ นั่งพูดคุยหรือว่าดูหนังดู Netflix ได้เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนในส่วนของโต๊ะทานข้าวนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีประตูที่ connect สระว่ายน้ำก็คือสามารถ in out ทางด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือพอเปิดไปนี้ก็จะเห็นแบบเป็น pool view สวยมากนั่นเองค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะสำหรับ หก ที่นั่งเลยทีเดียว ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของครัวที่เราบอกเลยค่ะว่า ถ้าให้พี่ปุ้ยแต่งนะคะ คือเราจะให้ความสำคัญเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ โดยเฉพาะห้องครัวเนี่ยนะคะ เราก็จะมีถ้วยชามมีเตาอบ มีเครื่องล้างจาน มีแบบอุปกรณ์คือมันเยอะมากมากมากเอาเป็นว่าเหมือนแบบมากมีมากกว่าอยู่บ้านตัวเองอีกด้วยซ้ำนะคะ มีกระทะมีแบบหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็ด้านในนี้นะเห็นไหมมี Tupperware มีหม้อหุงข้าว มีนี่เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนอ่ะโอเค ดูกันพอเป็นน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนด้านในกันบ้างนะคะแล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่เลยเนาะพอในส่วนของด้านล่างเนี่ยชั้นล่างนะคะ มันจะมีในส่วนของห้องรับแขกห้องทานข้าวเนาะแล้วก็หนึ่งห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนึ่งห้องนอนค่ะนี่ จะเป็นในส่วนของหนึ่งห้องนอน ซึ่งเราก็ใส่เตียง หก ฟุตเข้าไป fit in พอดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโต๊ะนั่งทำงาน มีกระจก มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ คือแบบเพียงพอสำหรับการอยู่อาศัยได้เลย แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้จืดจืดจืดนี่เลยนะคะ ขนาดเล็กมินิมอลกระทัดรัดมากๆนะคะ แต่ก็คือสามารถใช้กันอยู่ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูชั้นสองกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ เวลาที่ใครทำบ้านปล่อยเช่าเราต้องการขอใบอนุญาตด้วยนะคะ ตรงนี้คุณขาดไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ยาสามัญประจำบ้านนะคะ ถังดับเพลิง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนตัว หุ้มอ่าโค้ดนะคะ เวลาแบบไฟไหม้อะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะหุ้มแล้วก็ออกไป มาค่ะ ส่วนของชั้นสองนะคะ เราจะมีทั้งหมดสองห้องนอนด้วยกันพามาดูห้องนี้กันก่อนเลยค่ะ ห้องนี้อ่า ห้องนี้คือสวยมากเพราะว่าได้ mountain view ค่ะ นี่ ได้วิวภูเขาสวยมากทุกคน คือแบบตรงนี้ยังไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิวก็คือแบบพาโนรามาเลยเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะนี่ก็จะเป็น mountain view นะคะ เราก็จะเห็นนู่นน่าจะเป็นวิลล่าเรือนไทยสวยมากค่ะ ในห้องนี้นะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้สำหรับการอยู่อาศัยสำหรับลูกค้าได้แบบเต็มที่เลยมีเตียงขนาดหกฟุตนะคะ มีโต๊ะทำงานให้โต๊ะแต่งตัวให้ แล้วก็มีห้องน้ำซึ่งห้องน้ำใหญ่มากค่ะทุกคนนี่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในห้องน้ำได้แบบสบายเลยนะคะ ในการทำธุระส่วนตัวมาอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องสุดท้ายของเรานะคะ ห้องนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือจะมีเตียงทั้งหมด สอง เตียงด้วยกัน คือห้องนี้เหมาะมากสำหรับใครที่มี Family นะคะ แล้วก็มีน้องๆหนูๆอยากนอนกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ก็สามารถนอนเตียงนู้นได้เลย หรือว่าจะมาเป็นเพื่อนกันและไม่อยากนอนด้วยกันนะคะ ก็สามารถนอนเตียงนู้นได้เลย และที่สำคัญนี่ค่ะ ทุกคนดูค่ะเห็นไหม เห็นไหมคะว่ามองออกไปเนี่ยข้างนอกก็จะมีระเบียงนะคะ เปิดได้นะคะไปนั่งชิลเอาข้างนอกแล้วก็มองดูสระว่ายน้ำได้เลยนั่นเองนะคะ มีโต๊ะทำงานโต๊ะแต่งตัวให้พร้อมแล้วก็มีทีวีให้ด้วยนะคะ ตู้ขนาดใหญ่เลย และที่สำคัญห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ห้องนี้นะคะพิเศษมากๆเลย เพราะว่ามันจะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะก็สามารถนอนชิลเอาแช่ในอ่างได้เลยนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของพี่ปุ้ยนะที่ทำการไม่ได้รีโนเวทนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นโครงการใหม่เลยนะคะ เป็นการช่วยนะคะนักเรียน ลูกค้าเข้ามาตกแต่งนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่ปุ้ยก็เอาทีมงานนะคะมาจากสมุยเลย แล้วก็เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของ decoration เรื่องของการตกแต่งนั่นเองนะคะ ก็เรื่องนี้สำคัญมากทุกคน คือในการที่เราจะปล่อยเช่าเนี่ยเนี่ย นอกจากทำเลแล้วเนาะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ เรื่องของราคาการตลาด marketing แล้ว สิ่งที่มันสำคัญมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของดีไซน์ เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็อยากได้บ้านพักที่มันดูสวย ดูมีสไตล์นั่นเองค่ะ ให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะคะ เนี่ยตั้งแต่เปิดมานะคะ คือพี่ปุ้ยทำสามหลังใช่ปะสองหลังตรงนู้นนะคะ คือลง listing ใน Airbnb เสร็จเรียบร้อย คือวันเดียวแบบ booking มารัวรัวรัวมาก และหลังนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวลูกค้ากำลังจะเข้าแล้วด้วยค่ะ ซึ่งจะบอกว่ายอดจองคือสวยมาก คือดีมากนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือหลักแบบหกหลักเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าหนึ่งเป็นวิลล่าใหม่ด้วยเนาะ แล้วก็ทำเลดีมากๆด้วย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วง high season ด้วยนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะได้ราคาดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเรื่องของ สิ่งของต่างๆที่พี่ปุ้ยใช้ในการตกแต่งเรื่องของ Airbnb นะคะ ก็สอบถามคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ปุ้ยจะพาไปแต่งที่ไหน หรือจะพาไปรีโนเวทบ้าน หรือจะมี trick อะไรดีๆเกี่ยวกับการทำปล่อยเช่า Airbnb ฝากคอมเมนต์และก็ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ